วิดีโอนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการดาวน์โหลด Android Studio กันนะครับ ผู้เรียนสามารถกดเข้าที่ URL ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ หรือค้นหาผ่าน Google พิมพ์ดาวน์โหลด Android Studio คลิกเลือกอันแรกครับผม จากนั้นมันจะเปิดหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาให้กดที่ดาวน์โหลด Android Studio Giraffe ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นจะขึ้น consent ให้ผู้เรียนเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับผมเพื่อกดยอมรับ consent จากนั้นโปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดสักครู่ครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้กดตัวโปรแกรมที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นโปรแกรมจะทำการ install แล้วรอสักครู่ครับผม ทำการกด next นะครับ กด next ต่อได้เลยครับ กด next ครับผม แล้วก็กด install รอสักครู่ครับ จะกดติดตั้งเสร็จแล้วให้กด next ครับ จากนั้นกดติ๊ก Start Android Studio เพื่อทำการเปิด Android Studio หลังจากกด Finish ครับ รอสักครู่ ทีนี้เราก็จะได้หน้าตาของ Android Studio มาครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ